เรามาถึง Babusar Top แล้วนะคะ ซึ่งคนก็เยอะเหมือนเดิมนะคะ ที่ไหนที่ปากีสถานก็คนก็เยอะเหมือนเดิมนะ ถ้าไม่เยอะก็ไม่ใช่ปากีสถานแล้วนะคะทุกคนค่ะ มีทุกที่นะคะ อืม ขวัญจะบอกว่ายังมองเห็นน้ำแข็งนะทุกคน น้ำแข็งอะยังละลายไม่หมดนะ แล้วคิดดูว่ากลางคืนมันจะหนาวขนาดไหน แล้ว หน้าหนาวนะคะ เขาปิดถนนเลยนะทุกคน เขาไม่อนุญาตให้ขึ้นมาเลยนะ อันนี้ที่ขวัญรู้มานะ
This is
แล้วก็ทุกคนดูข้างหลังก็คือ เห็นหมดเลยนะภูเขา วิวนะทุกคนค่ะ คือแบบสวยมากนะคะ
weather कितना प्यारा है।
ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านขายของขายของนะ ข้างหลังนะคะวิว สวยมากนะทุกคนค่ะ ไปจ้า รีวิวแบบเรียวๆนะคะ จริงจัง คนอื่นเขาก็คงจะแบบไม่เดินถ่ายขึ้นมาเหมือนขวัญหรอก ขวัญก็ อย่างนี้แหละโดนหา เราจะได้รู้ feeling จะได้รู้ความรู้สึกว่าเออ มาเที่ยวจริงๆมันเป็นยังไงนะคะ ไม่เอาความสวยงามอย่างเดียวนะทุกคนค่ะ เอาความรู้สึกด้วย ไปค่ะ เราก็เดินลัดเลาะไปนะคะ ไปจ้า สามีบอกเธอไม่นั่ง zipline หรอไม่นั่ง ขี้เกียจอ่ะ นั่งไปก็ต้องแบบว่าไปนั่งรอไปนู้นนั่งไว้ฝั่งนู้นแล้วคนก็ คนที่ไม่นั่งก็ต้องเป็นไปรอเราฝั่งนู้นด้วยนะ ทุกคนตรงนี้ก็วิวนะ แล้วเราก็จะเดินไปดูวิวอีกที่หนึ่งตรงนู้นนะ เดินเดินขึ้นไปอีก พูดไปก็เหนื่อย โอ้ยเดินไป นะคะเดี๋ยวไปดูวิวฝั่งนู้นนะคะว่าสวยหรือเปล่า โอ้ยทุกคนแล้วดูแบบ ถนนที่เรามา ตามไหล่เขาอะทุกคนคือแบบบนเขาเมื่อกี้ลูกก็ไม่รู้ดูดิ ที่เรามากันอะ ใช่หมดเลยนะ วันนี้แดดดีนะทุกคนค่ะ <laughs>
खाली ये वैसे ही जनाब हम केटू जा रहे हैं, ये जा रहे हैं, हमने बाबू सा टॉप सर कर दिया। यार लोग तो कहीं भी चढ़ जाए। ऐसे आप जाओ उधर, उधर चले जाओ।
ऐसे मैं इधर जंप कर। ऐसे कराएं।
हाँ उधर से चले जाओ। अभी एक दफा हम हाइट पे आए हैं, फिर नीचे जाएंगे।
ทุกคนค่ะ คือตั้งแต่ที่เราลงมาจาก Babusar Top เนาะ คือ ทุกจุดนะคะ เขาจะแบ่งตำรวจของ police ตำรวจอ่ะ ที่เขาตรวจนะ เพราะว่าทุกคนค่ะ ทางที่เราลงมาค่ะ ลงมาจาก คือลงมาจากที่สูงใช่ไหม แล้วโค้งมันเยอะ มันต้องเบรกบ่อย เออ เนี่ยเขาก็เลยต้องตรวจนะคะ ถ้าเขาตรวจแล้วมันร้อนอย่างเงี้ย เขาก็จะให้เราพักเนาะ เพื่อความปลอดภัย ความปลอดภัยของคนขับ แล้วก็ทุกคนที่นั่งมาด้วยกันเนาะ แล้วก็ข้างทางนะคะ ขวัญจะบอกว่าคือมันจะมีคนเนาะที่ แล้วก็เด็กๆอะ เขาจะมีสายยางต่อออกมาจากภูเขาทุกคนน้ำมันจะคือน้ำฟรีอะ แล้วเขาก็จะมาแบบ มารด เออนะ มาล้างรถเอาไว้ล้างรถอะ เออ อยู่ข้างทางก็คือเต็มเลยนะทุกคนค่ะ มันก็จะมีเป็นระยะๆระยะๆนะคะ เขาก็จะ เออ เขาก็จะถามว่าล้างรถไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ ว่ารถมันร้อนนะ จอดพักไหมเนี่ย เขาเขาจะล้างรถให้อะไรเงี้ย มันก็จะมีอยู่ข้างทางมาคือแบบ คือดีอะทุกคนค่ะแดด คือพอลงมาข้างล่างนะคะ อ่าผ่านมา
ऊपर जाए रात को पता चलेगा हमारे क्या है।
ทางคาราคอรัมไฮเวย์นะทุกคนค่ะ ร้อน ตอนนี้ คือร้อนทุกคนนะดู
अगले तीन दिन तो चाहिए हमारे पास।
ข้างนอก แล้วภูเขาแถบนี้ นะคะ
बाकी दिन है ना, चार दिन का टोटल।
ไม่มีไม่มีไม้ คือมีแต่ภูเขาหินทั้งนั้นเลยค่ะ
चौबीस की रात को नारान
เออ นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่คา รา
क्या ख्याल
คาราคอรัมไฮเวย์แล้วนะทุกคนค่ะ
है?
ซึ่งแบบ
वो
นะ
आपको शूट कर रहा हूँ, मेरा नहीं बोली रहा हूँ, कह रहा है ऐसे बंदों में
ร้อนนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็คงจะถึงสกอร์ดูนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่โน่นเลยนะคะ
भी रुक जाते हैं बीच में तो खुद अबरा बनाते हैं, शुरू हो जाता।
ทุกคนถ้าใครผ่านมาที่ ถ้าใครมาสกอร์ดูนะคะ ต้องผ่านคาราคอรัมไฮเวย์แล้วถ้าใครผ่านมาคาราคอรัมไฮเวย์ทางนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้เจอแม่น้ำนี่นะคะ
हाँ जी,
ซินเนอร์ริเวอร์นะคะ ซินเนอร์ริเวอร์
हाँ जी देखिए।
แม่น้ำซินนะคะ ซึ่งใหญ่มากนะคะ
वो दरियाई कनार था जिस पे हम आए,
แต่น้ำอยู่ลึกๆนู่นนะคะ
नारान नारान वाला,
จริง แม่น้ำซินนะคะ
दरियाई सिंध।
แต่ ว่าถ้า
एक दरियाई स्वात था, फिर उसके बाद दरियाई काबुल है।
มาช่วงนี้ก็จะสภาพนี้ทุกคนค่ะคือร้อนมาก แต่ว่าถ้ามาหน้าหนาวก็หิมะนะคะ
काबुल और स्वात ये दोनों सिंध रिवर में वहाँ से तरबेला से आगे
ปกคลุมไปด้วย หิมะนะคะ โอ้ยแล้วเป็นทาง
अटक पुल के पास है ना?
ด่วน
अटक पुल के पास है।
หลาย คนนะคะบอกว่า
वही तरबेला के सामने तरबेला और इस तरफ अटक पुल है,
เป็นทางด่วนที่อันตราย
वो जो उनका किला बना।
ที่สุดหรือเปล่าทุกคนคะตอนนี้จอดให้หลานเข้าห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำก็โอเคอยู่นะอันนี้ของผู้ชายฝั่งนี้นะคะ ของผู้หญิงไม่ไปถ่ายให้ดูนะคะ ก็มันเป็น เป็นร้านอาหารเล็กๆ ปั๊มน้ำมันเล็ก ๆ นะคะ ซึ่งอยู่กลางท่ามกลางหุบเขานะคะ ซึ่งอยู่เนาะข้างทางไฮเวย์นะคะ อืมทุกคนคะขวัญไม่แน่ใจนะขวัญจำไม่ได้ว่ามันเป็นทางด่วนที่อันตรายที่สุด อันตรายที่ติดอันดับหรือเปล่านะที่ทางด่วนคาราโครัมไฮเวย์นะคะ ที่มีอยู่ตลอดสองข้างทางค่ะนั่นก็คือน้ำนะทุกคนค่ะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยเหมือนจะร้อนเหมือนจะแห้งไม่มีอะไรนะคะ แต่คือมีน้ำตลอดทั้งเส้นทางเลยนะคะ จริงแล้วน้ำน่ะมาจากภูเขาด้วยนะเป็นน้ำแร่ด้วยนะทุกคนเอาจริง คือแบบคนเขาก็มาจอดรถอาบน้ำเล่นน้ำอะแบบที่เขาต่อสายยางอะเออแล้วก็มาล้างรถแล้วก็เอาไปคือทุกคนเขากรอกไปกินด้วยนะเขากรอกไปดื่มนะไม่ใช่เล่นๆนะคะเขาเอาถังเอากระติกน้ำมารองน้ำเลยนะแล้วก็เอาขวด ขนาดเราก็ยังเอานะคะ เอากับเขาด้วยนะคะขวัญก็ชิมแล้วทุกคนมันรสชาติดีนะเอาจริงๆรสชาติเหมือนที่เรากินน้ำขวดเลย อืมเป็น mineral water แบบนั้นเลยนะทุกคนค่ะเป็นน้ำแร่ธรรมชาติแบบนั้นเลยเหมือนกันรสชาติเดียวกันเลย อืมนี่แหละที่ขวัญชอบปากีสถานมันยังคงความแบบ นะ ถ้าแบบย้อนบ้านเราก็น่าจะแบบ สามสิบสี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีย้อนหลังนะคะ แต่ว่าที่ปากีสถานยังมีให้เห็นเนี่ยนี่ที่ขวัญชอบมาก
जा रहा है फेरी में।
इधर जीप लेके जा।
ทุกคนค่ะ เรากว่าจะผ่านทางทุลักทุเลมาได้นะคะ คือขวัญเคยเห็นแต่เคยเห็นแต่วิดีโอของเพื่อนๆคนอื่นนะคะ แต่พอตัวเองมาประสบด้วยตัวเองนี่คือแบบหัวสักหัวขำอยู่ด้วยพี่น้องเอ้ยหัวสั่นหัวคลอนนะคะ คือแบบลำบากมาก หลังจากที่เอ่อผ่านทางดีๆมาที่แบบเขาทำดีๆนะคะ แล้วมันก็จะมีทางที่เขาทำยังไม่เสร็จอะ คือแบบโอ้ยตายแล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งผ่านสะพานไรคอร์ดมานะคะ เออ แล้วก็เดินทางต่อไปค่ะ และวันนี้นะทุกคนคะเดินทางมาแล้วเนาะ เราก็โชคดีอีกแล้วที่ฝนไม่ตกนะคะ ถ้าฝนตกก็คงจะได้อยู่นารันวันนี้เพราะว่าถ้าถนนเส้นนี้นะคะฝนตกเนาะ มันก็อาจจะมีแบบดินสไลด์อะไรอย่างเงี้ย มีหินหล่นลงมาจากภูเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเดินทางไม่ได้นะคะ แต่เราก็โชคดีนะคะที่ฝนไม่ตกนะคะ ก็เลยเดินทางมาได้นะคะด้วยความสะดวกสบายนะคะ ทุกคนคะ เรามาแวะทานข้าวกันนะคะ ข้าวเที่ยงเนาะ เป็นไงคุณคะ แบบว่านั่งรออาหารกันไปก็จะหลับนะ เออ มาเที่ยวนะคะ มันเหนื่อยแต่ว่ามันก็สนุกดีนะคะ มีความแบบสนุกอะ
हाँ?
ทุกคนค่ะ ตอนนี้ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อค่ะ
ये।
เมื่อกี้เราผ่านไอ้นั่นมาแล้วนะ สามเทือกเขานะคะ มีเทือกเขาคาราโครัม เทือกเขาหิมาลัย แล้วก็เทือกเขาฮินดูนะคะ ซึ่งเราจะแวะวันที่เรากลับมานะคะ เราจะไป เรา เรา เราจะไปสเกิร์ตดูก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาแวะนะคะ ขับมาด้วยความเร็วแบบสุดๆ แล้วก็แบบต้องมาจอดนะคะ เขาต้องเคลียร์ทางก่อนเนาะ ยังไงเราก็ไปไม่ได้อยู่ดี แล้วก็เออ นั่นแหละ <laughs> ก็ต้องรอนะทุกคนค่ะ
यहाँ पे ना आर्मी के हेलीकॉप्टर हमें रेस्क्यू करने आएंगे और ऐसे उठाएंगे नीचे से रस्सियाँ डाल।
Super dusty.
ทุกคนคะตอนนี้คือขวัญมาถึงโรงแรมแล้วนะ แล้วก็เช็คอินเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ชื่อโรงแรมนะเฮ้ยทุกคนลมแรงมาก ดูดิ ดูดูผ้าคลุมนะทุกคนค่ะ แล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะไปทานข้าวเย็นนะ ข้าวเย็นเสร็จก็คงจะพักผ่อนนะคะ <laughs> โอเคผ้าห่มก็โอเค ทุกคนขวัญชอบแบบผ้าห่มแบบนี้มากนะทุกคนค่ะ เนี่ย ถ้าเป็นหน้าหนาวนะคืออุ่นมากนะคะทุกคนค่ะผ้าห่มแบบนี้นะสามีบอกว่าปีนี้จะใช้ผ้าห่มแบบนี้แหละจะไม่ทุกคนค่ะเอ่อเดี๋ยวก็คงจะเตรียมตัวลงไปทานข้าวเย็นเนาะเดี๋ยวพักสักนิดนึงนะคะ ก็เตรียมลงเตรียมตัวเข้าห้องน้ำห้องน้ำนะคะแล้วก็ลงไปทานข้าวเย็นพร้อมกันนะคะ ทุกคนคะขวัญจะเข้านอนแล้วนะก็เลยจะมาดื่มคอลลาเจนก่อนนอนนะคะ ขวัญจะดื่มสลับกันกับแครนเบอร์รี่นะคะ เมื่อคืนนี้ขวัญดื่มแครนเบอร์รี่ไปแล้ว แล้วก็คืนนี้ขวัญก็จะดื่มคอลลาเจนนะคะ ขวัญจะทำขวัญจะดื่มสลับกันอยู่อย่างนี้ทุกคืนนะคะ นี่วันนี้เราจะมาดื่มคอลลาเจนกันนะคะ แล้วขวัญจะบอกว่าโรงแรมที่สกาดูวันนี้นะทุกคนค่ะ ไฟอีกหลอดนึงไม่ติดนะคะ ติดหลอดเดียวแค่หัวเตียงแล้วก็หน้าห้องน้ำนะคะ ไฟในห้องน้ำได้อยู่แต่ว่าคือแบบใครจะนั่งถ่ายในห้องน้ำเลยอันนี้ขวัญใช้ไฟโทรศัพท์อีกเครื่องทุกคนค่ะแล้วก็ดูหน้านะคะ ความหน้าสดนะทุกคนค่ะ คิ้วอีชั้นนะคะ แล้วก็หน้าโน่ทุกคนค่ะขวัญเพิ่งล้างหน้ามา อันนี้ปากเปิดก็แบบ อืมไม่มีอะไรเลยทุกคนค่ะไม่มีความแบบมีคงมีครีมอะไรเลยสักอย่างทุกคนค่ะยังยังไม่ลงอะไรกับหน้าเลยค่ะขอแบบดื่มก่อนนะคะแล้วก็ค่อยจะไปลงเซรั่มนะคะแล้วก็จะนอนแล้วทุกคนค่ะตอนนี้ก็เกือบห้าทุ่มแล้วมั้งนะคะเกือบห้าทุ่มแล้ววันนี้คือแบบ ทุกคนค่ะเดินทางทั้งวันน่ะนั่งอยู่แต่ในรถอะทุกคนค่ะอ่าผ่านมาที่อะไรนะ
ลูลูซ่า Lake แล้วก็ Babusar Top นะคะเออลูลูซ่า Lake แล้วก็ Babusar Top นะคะคือจะบอกว่าสวยมากทุกคนค่ะจริงๆแล้วอะต้องต้องมาเองนะต้องมาดูเองแล้วก็แบบหาวิวที่มันแบบตัวเองชอบนะคะ เออนั่นแหละถึงจะแบบคือจุดไหนที่แบบว่าตัวเองชอบก็ ค่อยแบบถ่ายรูปได้ด้วยค่ะจริงๆจริงๆมันมีแบบหลายวิวมากไม่ไม่มันไม่ได้มีแค่ วิวเดียวนะคะแล้วกว่าจะมาถึงทุกคนค่ะเหมือนเดิมค่ะสะบักสะบอมมาเหมือนเดิมทุกคนคือแบบคนขับรถอีฉันนะคะรู้สึกว่าอายุจะแบบห้าสิบแล้วแหละแต่คือแบบโอ้โหแกขับรถเหมือนอย่างกับวัยรุ่นอะ คิดดูว่าแกขับรถขึ้นเขาลงเขาคือขวัญเสียวอะแล้วทีนี้ขึ้นเขาลงเขาปากีมันไม่ได้เหมือนแบบเขาที่มาเลเซียหรือว่าภูเขาที่บ้านเราอะมันจะได้มีต้นไม้กั้นมีแบบอะไรนะที่กั้นรั้วอะเออคือที่กั้นที่กั้นขอบถนนน่ะเออทุกคนที่ปากีมันไม่มีแบบนั้นน่ะเข้าใจปะแล้วแกก็แบบเลี้ยวแบบอื้อหือคือไปเบรกทีเดียวใกล้จะแบบ <laughs> ขวัญนี่แบบ ใจตุ้มๆต่อมๆนะคะ อันอันใจข้อนี้ตกไปยวนตุ้มมองนะคะพี่น้องเอ้ยเงือดไหล เอาเนี่ย กินจริงนะทุกคนขวัญไม่ได้พูดเล่นนะขวัญกินจริงนะทุกคน ก่อนจะนอนนะคะขวัญก็จะดื่มนะคะขวัญรู้สึกว่า อาการเมื่อยอาการเหนื่อยของขวัญเนี่ยมันหายไปนะคะแล้วก็ขวัญจะไม่ค่อยปวดหัวทุกคนปกติแล้วขวัญนั่งรถแบบนี้นะ เอาให้ตายเถอะแดดไม่แดดร้อนไม่ร้อนก็ปวดหัวนะคะจริงปวดหัวท้องอืดอะไรสารพัดเป็นอะพอเวลานั่งรถอะแต่พอแบบกินคอลลาเจนกับแคนเบอรี่อะคือมันช่วยได้เยอะมากจริงๆทุกคนค่ะช่วยได้เยอะนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ปากีแล้วก็มาเจอก็สามารถที่จะ ซื้อทานกันได้นะคะหรือใครอยากจะซื้อที่ไหนก็ซื้อนะคะถ้าเจอแบบขวัญนะซื้อแต่ว่ามันจะมีตามร้านขายยาเท่านั้นนะทุกคนค่ะแล้วก็มีที่ขวัญนะคะถ้าใครจะซื้อที่ขวัญก็ซื้อได้นะทุกคนค่ะนะ นี่หรือว่าใครอยากจะเป็นตัวแทนขายในปากีสถานก็ได้นะทุกคนค่ะได้เลยให้ในราคาตัวแทนเลยนะคะถ้า สนใจนะคะนะคะมาดื่มกันนะคะ นี่ ของดีนะคะบอกต่อ มันเป็นคอลลาเจนนะคะบวกวิตามินซีเนาะคือกินหนึ่งได้สองนะคะกินก็เป็น กินวิตามินซีนะเอ้ยกินคอลลาเจนนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้แรงนะคะแต่รสชาติก็เป็นรสชาติส้มนั่นแหละทุกคนค่ะดื่มง่ายนะคะ โอเคทุกคนค่ะก็ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะคะ อ่าเดี๋ยวขวัญจะแปะลิงก์นะคะไว้ใต้คลิปวิดีโอนะที่ขวัญ ลงคลิปนะคะ สำหรับ คืนนี้ขอตัวไปนอนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะคอยติดตามนะคะว่าเราจะไปไหนนะคะ